สมัยตะกี้คนเฒ่าคนแก่ เปิ้นไปเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน แล้วก็ได้ไปพบเปิ้นอยู่ที่ อ่าวัดป่าไม้หวานเปิ้นว่าวัดป่าไม้หวาน แล้วก็สมัยก่อนนี่คนเฒ่าคนแก่เขตเฮาเนี่ยสมัยก่อนยังบ่ทันมีมอเตอร์ไซค์ยังบ่ทันมีเทคโนโลยีหยังเลย
แม่น
สมัยตะกี้น่ะยังอยู่แบบ สมัยก่อนน่ะ
แต่พอแต่แม่เฮาแต่พูดแหละแต่พูดแต่พูด
ลองนึกภาพสมัยก่อนแล้วก็เปิ้นไปเฮ็ดไปเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน
โดย
แล้วทีนี้เปิ้นไปไป สถานที่ที่เปิ้นไปพบอ่ะเป็นสถานที่บ้าน บ้านเก่าแล้วก็วัดร้าง บ่มีผู้อยู่ เขาเรียกว่า วัดป่าไม่หวานก็เอิ้นว่าจังต่างๆเนาะแล้วก็ทีนี้ แล้วก็ชาวบ้านที่ไปพบอ่ะเป็นชาวบ้านบ้านควาน
ชาวบ้าน
ชาวบ้านบ้านควานในสมัยนั้นแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นบ้านสามเหลี่ยมคำแล้ว ในปัจจุบันเนาะแล้วทีนี้เขาเขาได้ไปเห็นแล้วโอ้เป็นพระพุทธรูป
ไปไม่ยาก
จากนั้นเขาจึงพากัน อัญเชิญบนใส่บนเรือกาบมันไม่ออกสมัย
ใส่ใส่ใส่หยังก็เพื่อ
เรือกาบ
เพื่อกะ
เรือกาบที่เอาไม้ไผ่
เออไม่
ไม้ไม้กาบ
อืม
แล้วทีนี้ใส่แล้วก็ ตั้งแต่ตอนนี้เป็นเป็นตอนในปัจจุบันนี่เป็นบ้านมอมเขาเอิ้นว่าบ้านมอมในปัจจุบันนี้จากนี้ไปประมาณเจ็ดกิโล เป็นทางเหนือ แล้วก็เพิ่นใส่เรือลงมา ใส่เรือลงมาแล้วทีนี้ มาถึงหมู่บ้านศรีบุญเฮืองบ้านเฮาเนี่ย
เกือบบ่ได้
คนยุคแรกที่ไปเป็น คนบ้านควานอ่าแล้วก็เพิ่นใส่เรือกลับมา มาใส่เรือกลับมาแล้วทีนี้เกิดอะหยังก็บ่ฮู้นะเรือเกิดกัน การเบ่งไปเบ่งมาเบ่งไปเบ่งมาแล้วก็ทีนี้บวกกับน้ำหนักเพิ่น แล้วก็เกิดการหล่นลงไปในน้ำหล่นลงไปในแม่น้ำโขงจุดนั้นเป็นจุดหาดไฟในปัจจุบันเพราะว่ามันเป็นน้ำวนจังซี่ เป็นน้ำวนแล้วก็คอนขอ control เรือมาได้หรือว่าจังไหนในสมัยตะกี้แล้วทีนี้เกิดการหล่นลงไปในแม่น้ำเพราะว่าก่อนหันน่ะ
ลมเพื่อลม
เรือนี่เรือยังปกติไม่ออกไม่ได้ว่า องค์พระมันตกลงไปในน้ำตกลงไปในน้ำ แล้วก็ทีนี้เขาก็สุดความสามารถที่จะเอาผลกลับขึ้นมาได้ก็เพราะอย่างเพราะว่าน้ำเนี่ยลึกขนาด
น้ำวน
จนเอาไม้ไม้เช่าอ่ะไม้เช่าคือไม้พายหนึ่งเล่มเนี่ยตั้งลงไปจนจนสุดแหละคือความลึกของน้ำอ่ะ แล้วเขาเกิดความแล้วทีนี้เขาก็ป้าไว้ แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งแล้วก็ ชาวบ้านบ้านศรีบุญเฮืองเขานี่แหละชาวบ้านศรีบุญเฮือง ก็ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน เป็นได้เพิ่นอาจจะไปในฤดูร้อนเนาะทีนี้น้ำเกิดน้ำยุบลงไป แล้วก็จะมีฟองน้ำผุดขึ้นอ๋อ เพราะเขานึกว่าสมัยตอนนั้นนี่มีเจ้าบ้านควันพระหล่นลงตรงนี้พระเจ้าหล่นลงอันนี้ฟองน้ำเกิดเกิดเกิดฟองน้ำขึ้นตรงนั้นเราน้ำก็วนๆตรงนี้เนาะแล้วทีนี้เขาก็พากันไปงมโอ้ไปพบเห็นองค์พระเจ้าแสนแช่ โอ้ก็เลยเกิดความเลื่อมใสศรัทธาแล้วก็พากันอัญเชิญมานิมนต์ประดิษฐานไว้ อยู่บ้านศรีบุญเรืองเราในเมื่อปีหนึ่งพัน แปดร้อยสี่สิบเอ็ด
หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด
แม่นแม่นบ่
ขอย้ำอีกไม่ซื้อยังก่อนครับ
พระเจ้าแสนแช่
แสนแท้
ลบค้นหาตั้งแต่วันนั้นหดวันนี้ก็จะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดปี
โอ้หนึ่งแปดหนึ่งจากหนึ่งแปดหนึ่งแปดสี่หนึ่ง
ไม่ได้
เป็นอายุหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดปี
เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดปี
หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดปี
แปดสิบเอ็ดปี
หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดปี
เป็นเลข
แปดหนึ่งอายุหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดปี
แล้วก็เพิ่นก็เป็น
แสน
เป็นด้วยเพิ่นก็เป็นพระศูนย์ศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านเราเกิดความเลื่อมใสความ จนพอทุกวันนี้
ไม่แสนก่อน